สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำ การดัดท่อไฟเหมือนเดิม แต่คราวนี้จะเป็นท่อเหล็ก หรือที่เขาเรียกว่า อี เอ็ม ที งานท่อไฟเหล็กเนี่ยก็จะ อย่างที่บอกก็หลายคนก็ชอบ อ่า อาจจะพวกงานล้อพวกอะไรเงี้ย แต่งานหลักๆก็คือคือพวกงานมาตรฐานสูงๆเขาก็จะใช้ อ่าแต่ เราจะมา ดี ไอ วาย ทำงานกันเองเนี่ย มันก็ค่อนข้างค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง อ่า แต่อย่างที่บอก มันยาก แต่เราอาจจะติดแค่เราไม่รู้อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันว่ามันยากขนาดไหน มันทำงานยังไง นะครับแล้วมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราจะมาพูดแบบช่างบ้านๆเลยนะ ไม่ต้องทฤษฎีจ๋าอะไรให้มันมากนะ นี้เรามาใช้อุปกรณ์ อ่า อี เอ็ม ที หนึ่งจุดสอง ครึ่งนิ้ว ตัวพระเอกของมันเลยก็คือก็คือ bender ตัวดัดท่อ เดี๋ยวจะมาพูดถึงรายละเอียดกันว่าว่ามันสำคัญยังไง เพราะว่ามันไม่มีมันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องมันนี่แหละ ในงานท่อเนี่ย เอาแบบงานบ้านๆเลยนะ ไม่ต้องแบบหลักการอะไรให้มันมากมายนักเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับกับท่อ พี วี ซี ขาวท่อเหลืองที่เราเคยเคยพูดกันไปคลิปที่แล้ว อ่า หลักๆก็ก็อุปกรณ์ก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกอ่าแต่เปลี่ยนจาก พี วี ซี เป็นเป็นเหล็ก อ่าอย่างเช่นกล่องแยก มันก็คล้ายกันจริงๆ อย่างเช่นมีต่อตรง อ่ามี connector อ่า อันนี้ connector สำหรับบล็อกทั่วๆไปมันก็มีหลายแบบนะ ทั้งแบบกลม แบบ เหลี่ยมแบบแบบที่เป็นทางแยก กล่องแยกกลมที่เป็นทางแยกแล้วแบบมีหมุนเป็นเหล็กหล่ออะไรเงี้ย อันนั้นก็ก็ว่ากันไปใครจะใช้ก็ ก็ไปเลือกใช้เอาเองอืมอย่างที่ผมใช้ประจำประจำก็จะมีประมาณนี้แหละสองคูณสี่ สี่คูณสี่ อ่า สำหรับแบบทางแยกใหญ่ทางแยกใหญ่ก็คือแบบ <laughs> จุดรวมเยอะๆอืม คราวนี้ เรามาว่ากันถึงพระเอกเราก่อนอ่า อย่างที่บอกวันนี้เรามีอุปกรณ์เราใช้ขนาดยี่เราใช้ครึ่งนิ้วนะหนึ่งส่วนสองนะนะท่อ อี เอ็ม ที หนึ่งส่วนสอง อ่าเรามาดูที่พระเอกเรา นี่ bender ขนาดเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะ เห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือคือที่ดัดท่อขนาด หนึ่งส่วนสองคือครึ่งครึ่งนิ้วอ่า มันจะมีขนาดบอกแล้วก็ที่มันบอกที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือองศา อ่าเราจะดัดกี่องศา มันจะมีบอกอืม จุดที่เราจะต้อง ความสำคัญก็คือ อ่าจุดเทค ต้องรู้อ่ะคือจุดนี้จุดที่จะเริ่มเป็นจุดที่จะเริ่มดัด เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเก้าสิบองศาก่อนนะ โอเค มันใช้อยู่ไม่กี่อย่างหรอกเก้าสิบองศาคอม้า จากนั้นเราก็ไปดัดแปลง จะดัดเป็นแบบออฟเซ็ตก็คือคอม้านี่แหละ แต่ว่าดัดหลบสองครั้ง ดัดขึ้นเหมือนสะพานเพื่อหลบหลบหลบท่อโดยการหลบอุปกรณ์หลบอะไรก็ตาม อย่างนั้นมันมีตารางตารางสำหรับสำหรับคำนวณ ไม่ลงลึกขนาดนั้น ไปหาเอาเอง เอาให้เป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็ อ่าอยากอยากจะ advance กันนั้นก็ก็ก็ค่อยไปหาเอา อ่า แต่ถ้าเป็นไอ้สองอย่างเนี้ยคือ เก้าสิบ องศาดัด เก้าสิบ ได้ดัดคอมาได้ อ่า เดี๋ยวอย่างอื่นเราไปต่อได้เอง อ่า วันนี้เราไม่จะไม่ไม่ลงลึกขนาดนั้น เอาแค่พื้นฐานพื้นฐานแบบช่างบ้านๆเขาทำกันนะครับ ถ้าเราต้องการดัด เก้าสิบ องศา เก้าสิบ ยังไง เก้าสิบ อย่างนี้ นี่นี่คือ เก้าสิบ องศา อ่า เก้าสิบ องศา คือดัดอ่ะมันดัดใครก็ดัดได้ ไอ้เก้าสิบนะเอาท่อใส่ แต่เราอยากรู้ว่าหนึ่งคือมันเป็นเหล็ก มันมีปัญหาเรื่องการตัด งานตัดให้มันพอดี ตัดให้มันเข้าระยะได้พอดี คือไอ้ที่งอมาเสร็จปุ๊บให้มันพอ พอดีกับที่เราต้องการ ไม่ต้องไม่ต้องมาตัดอีกหลายรอบอะไรเงี้ย สมมติสมมุติว่าระยะคำว่าระยะคืออะไรคำว่าระยะคือนี่นะ สมมุติว่าอ่ามุมที่เรางอแล้วเนี่ย เราต้องการปลายท่อเนี่ย จากระดับจากแกน x ขึ้นมาแกน y จะให้มันสูงได้ที่สี่สิบเซนอ่า เราตัดท่อมาแล้ว เราต้องการให้ให้ปลายที่มันงอเสร็จเนี่ยได้ที่สี่สิบเซน เราจะทำยังไง อ่า นี่ มาเริ่มกัน อันนี้คือท่อที่ยังไม่ดัด ใช่ไหม อันนี้คือยังไม่ท่อไม่ดัด เราต้องการสี่สิบเซนใช่ไหมครับ เราก็วัดไป อ่า วัดจากปลายที่ต้องการสี่สิบเซน อ่า โดยการ mark เข้าไป mark เข้ามาก่อนนะ อ่า อ่าสี่สิบเซน นี่สี่สิบเซน คราวนี้จุดที่เราจะต้องดัด อ่า จุดที่เราจะต้องเอาไปใส่ bender อ่า จะเอาไปใส่จุด take มันอ่ะ อ่า ถ้าเป็นท่อ ถ้าเป็นท่อหนึ่งส่วนสองท่อครึ่งนิ้วเนี่ย อ่า ระยะ take มันเนี่ย ถ้าเป็นเก้าสิบองศาเนี่ย อ่า ระยะการงอเนี่ย มันจะอยู่ที่ราวๆหกนิ้ว ตรง จี สี่สิบเซนนั่นน่ะ เราถอยกลับมาจากจุดสี่สิบเซนนะ ถอยกลับมาหกนิ้ว อ่า นี่ นี่ mark ไว้ อ่า เราต้องการ เราต้องการงอแล้วให้มันได้ระยะ สี่สิบเซน เราก็วัดตามความยาวมาสี่สิบนะเรา mark ไว้ อ่า แล้วเราก็ถอยจากจุด mark ที่หนึ่งอ่ะ วัดจุด take มัน จุดที่เราใส่ bender ประมาณหกนิ้ว อ่า ระยะ สี่สิบเซนที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ อ่า ระยะสี่สิบเซนอยู่นี่ อ่า เราวัดกลับมาหกนิ้ว เพื่อที่จะดัด ตรงนี้คือจุด take อ่า จุด take คือจุดที่จะเอามาใส่เครื่อง bender อ่า คือ mark จุดนี้ อ่า จุดที่เริ่มดัดมัน mark ไว้ตรงนี้ เรามาลองดัดกัน เวลาดัดปกติก็จะใช้เท้าเหยียบเอานะ อ่า แต่มันก็มีหลายวิธี ถ้าเกิดดัดแบบลึกลับซับซ้อนอาจจะหงายหงาย bender ขึ้น แล้วก็มือกด อ่า แต่ถ้าเป็นพวกเก้าสองเก้าสิบอ่ะเขาก็จะใช้วิธีเหยียบนี่แหละ อ่า แต่จะเหยียบไม่เหยียบก็ได้ว่าท่อมันบาง เราไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆดัด อ่า มาดู นี่ mark สี่สิบนะ นี่ถอยมาหก อ่า ดู bender นี่จุด mark มัน เราเอาจุด take เนี่ยเขาเรียกว่าจุด take เนี่ย จุดที่เราถอยมาหกนิ้วเมื่อกี้เนี่ย อ่า ใส่ไปตรงลูกศร เห็นไหมอ่า ประมาณอย่างเงี้ย นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยจุด take ที่จะงอ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่หน่อยแป๊บนึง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 ขอบเริ่มรกแล้ว โอเค คลิปนี่ จริงๆเราจะเหยียบขึ้น ตัดเลย กด แต่ถ้าจะเหยียบก็จะง่าย อ่า เหยียบตรงนี้ให้เท้าเหยียบ ค่อยๆ ออกแรง กดลงไป อันนี้พอดีมันอยู่บนโต๊ะ มันไม่ค่อยถนัด นะ เราต้องการ นี่ เก้าสิบองศา อ่า เราก็ดัดให้มันได้องศาเนี้ย อ่า พูดง่ายๆคือ คือไอ้องศาที่เราต้องการน่ะ อืม เอาให้มัน เอาให้มันแตะพื้นน่ะ เออ มันคือองศาที่เราต้องการ เนี่ย อันนี้เราเสร็จแล้ว เอาออก อืม นี่เรามาดู เรามาดู เห็นไหม ไม่บี้ ไม่แบน นี่ จุดสี่สิบเซนที่เราวัดไว้ อ่า พองอเสร็จเนี่ย คราวนี้จากระดับตรงเนี้ยขึ้นมาในแนวดิ่งเนี่ย อ่า ในแกน y เนี่ย เราจะได้สี่สิบจริงไหม มาเห็นไหม มองเห็นไหม พอทำไปบ่อยๆอ่ะ เราจะค่อยๆเก่งจะค่อยเป็นเอง